ฮัลโหล ครับ พร้อมแล้วขอเชิญกราบพระ ไหว้พระรับศีลเป็นลำดับนะครับ
อิมินา สกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สกาเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ครับขอเชิญอาราธนาศีลห้าพร้อมกันครับ การทุติยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุท ธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีรังวิสุทะเย
พระมาโจกาธิปติสหัมปติ กตัญชลี อันทิวรังอายาจภาคันติทาตตาปรจัตถาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังประทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สีลังลักขยเมธาวี ปะทะมะโนตะโตสุเข ปะสังสังวิติ ลาภจะ เปจะ สักเคปะโมนันทติติณ บัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา อานิสงส์ของการรักษาศีลห้า ปลูกสติเสริมปัญญาปฏิบัติแก่ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ในสมาคมแห่งนี้พอสมควรแก่กาลเวลา คนที่เกิดมาจะเป็นเพศ วัยใดก็ตาม มีสัญชาตญาณคือเสริมสร้างฐานะความสุขให้แก่ตนเป็นสำคัญ และวิธีการเสริมสร้างฐานะนั้น เมื่อประมวลลงแล้วคงได้สองประการ สุจริตหนึ่งทุจริตหนึ่ง ตามความคิดเห็นของตน และสิ่งแวดล้อมจะพาไป เพราะต่างคนก็ต่างเข้าใจว่าการทำของตนนั้นถูก ไม่มีผิด แม้บางคนทำไปทั้งที่ผิด ก็ยังเข้าใจว่า ไม่ผิด หรือเข้าใจว่าผิด แต่ก็ ไม่เป็นไร เพราะเข้าใจว่า ไม่เป็นไรนี่แหละ เป็นเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรง คนทำงานเข้าใจว่ายังมีเวลาเหลืออีกหลายชั่วโมง งานเท่านี้ทำประเดี๋ยวเดี๋ยวก็เสร็จ นอกจากหลับเสียก่อน ไปเที่ยวเล่นเสียก่อน กลายเป็นคนมีงานคั่งค้าง เสียหายแก่ ผลที่ได้ของตน และผู้อื่น ยิ่งกว่านั้น เมื่อมีข้อระเบียบมาบังคับและบทลงโทษ ยิ่งเป็นผลร้ายมาก เหมือนคนที่จะยักยอกเงินที่ตนรับผิดชอบ ครั้งแรกความตั้งใจ ยักยอกไม่มี มีแต่คิดว่าเงินของตนขาดมือไป เอาไปใช้ก่อน และสามารถที่จะหามาชดใช้ได้ในภายหลัง เมื่อถึงกำหนด ก็ชดใช้ไม่ได้ ก็จะเกิดความคิดขึ้นมาว่าไม่เป็นไร เพราะไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น เมื่อไม่เป็นไรเพิ่มขึ้นเป็น 2 3 4 ความคิดก็กลับกลายเป็นการยักยอกคดโกง หาทางออกเพื่อเอาตัวรอด เพื่อ รอดไม่พ้นก็ต้องพบกับความหายนะ ทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานและชื่อเสียง ตามหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นเอกบุรุษ พระองค์หนึ่งของโลก ได้ทรงแสดงแนวทางปฏิบัติเพื่อให้ได้ความสรรเสริญความได้ทรัพย์ ความบันเทิงด้วยการรักษาศีล ซึ่งจะได้ชี้แจงต่อไป คำว่าศีล มีความหมายดังนี้คือ ตัด ปกติ มารยาท คำว่าตัดหมายความว่า ตัดความไม่ประมาทหนึ่งตัดความผิดออกจากกาย ตัดคำพูดที่ผิดออกจากวาจา มิใช่แต่จะตัดอย่างเดียว ยังป้องกันไม่ให้ทำผิด พูดผิด อีกส่วนหนึ่ง ได้กล่าวมาในเบื้องต้นแล้วว่าคนที่เข้าใจว่า ไม่เป็นไร ย่อมประสบกับความหายนะทั้งตำแหน่งหน้าที่และชื่อเสียง คนประเภทนี้แหละ คือคนประมาท ธรรมดาคนประมาททำความชั่วได้ทุกอย่าง ทำร้ายร่างกายจิตใจ ของพ่อแม่ครูอาจารย์ และผู้ที่มีพระคุณอื่นๆได้ ฉ้อโกงลักขโมยรีดไถผู้อื่นได้ โกหกหลอกลวงผู้อื่นได้ วันนี้พูดอย่างนี้พรุ่งนี้ บอกว่าไม่ได้พูด ตรงกันข้ามกับคนที่ไม่ประมาท คนที่ไม่ประมาทย่อมระวังอยู่เสมอ คือก่อนที่จะทำจะพูดจะคิด อีกว่า ถ้า พูดอย่างนี้ ก็จะผิดกฎหมายและศีลธรรมไหม ถูกกาลเทศะไหม ถ้าเห็นว่าไม่ถูกก็งดการดำเนินการ เพื่อทำและพูด ต่อเมื่อเห็นว่าถูกต้องไม่มีความผิด จึงเริ่มทำพูดต่อไป หรือกำลังทำหรือกำลังพูดอยู่ ก็มีความรู้ตัวอยู่เสมอ ตนกำลังพูดเรื่องอะไร เรื่องที่ทำคำที่พูดนี้ ผิดถูกอย่างไร เหมาะสมกับกาลเทศะไหม คนที่มีศีลคือคนที่ไม่ประมาท เพราะมีความระลึกได้และมีความรู้สึกรู้ตัวอยู่เสมอ เพราะฉะนั้น พระบรมศาสดาจึงได้ตรัสในสตควัคสังคยุตนิกายว่า สติ โลกัสมิงปัจโชโต สติ เป็นเครื่องตื่นอยู่ในโลก หมายความว่า ผู้ที่ไม่มีสติย่อมปราศจากความรู้สึก ไม่สามารถที่จะประกอบกิจให้ถูกต้อง ตามกาลเทศะได้ มีอาการคล้ายกับคนนอนหลับ ซึ่งไม่สามารถที่จะทำการงานให้สำเร็จได้ ในเวลานั้น ส่วนคนที่ไม่ประมาทมัวเมา รู้เท่าทันการสมัย สามารถทำการให้เหมาะสมกับการเวลาและสมัย ไม่ล้าหลัง ได้เชื่อว่าเป็นผู้ทำการสมควรย่อมได้บรรลุความเจริญ ไม่จมอยู่ในความตกต่ำ มีอาการเหมือนคนตื่นอยู่ ย่อมรู้จักทำงาน ที่เป็นประโยชน์ และระวังภัยอันตรายที่จะมาถึงตน ความข้อนี้ ย่อมเป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่า สติ เป็นธรรมเครื่องตื่น อยู่ในโลก นอกจากว่า ศีล เป็นเครื่องตัดความประมาท ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความผิด เมื่อผิดก็เกิดเป็นเวร หรือเป็นภัย เมื่อมีศีล แล้วก็ต้องตัดเวรภัยออกไป คำว่าปกติ คนที่อยู่รวมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป จนเป็นจำนวนมากที่เรียกว่าชาติ คนทุกคนมีอัธยาศัยไม่เหมือนกัน ดีบ้างเลวบ้าง แม้จะมีกฎหมายป้องกันลงโทษ แล้วก็ตาม ก็ไม่สามารถที่จะเกิดความเป็นปกติได้ เพราะเป็นการป้องกันและปราบปราม กันเพียงภายนอกไม่ได้สร้างระเบียบไว้ภายใน เพื่อป้องกันตนให้เกิดความไม่ปกติเกิดขึ้น มองหน้ากันนิดหน่อยก็ฆ่ากันได้ ปล้นจี้ซึ่งหน้าในรถในเรือก็ไม่เลือก ไม่เกรงกลัวต่อ อาชญาบ้านเมือง ประชาชนคนหากินโดยสุจริตต้องหวาดผวาอยู่เสมอ มีใจ ไม่เป็นปกติ ความไม่ปกตินอกจาก ที่กล่าวมานี้ประเทศชาติ ที่มีความเจริญก้าวหน้า แต่หาความเป็นไปเท่าที่ควรไม่ จะเป็นประเทศ ในสมัยใดก็ตาม ถ้าผู้บริหาร ขาดความปกติคือไร้ศีล ไร้สัตย์ ทุกๆอย่างก็จะเสื่อมโทรม อันตรายจะมีมากความเดือดร้อนจะทวีคูณขึ้นโดยลำดับ อาจจะถึงแก่ ล่มจมในโอกาสต่อไปก็ได้ ถ้าผู้นำมีศีลมีสัตย์เรียกว่ามีปกติเป็นตัวอย่าง คนอื่นก็ไม่กล้าที่จะก่อความไม่ปกติเกิดขึ้น ซึ่งการก่อเกิดขึ้นปราบได้ง่าย เพราะ ตนไม่มีมลทิน ไม่มีจุดดำที่ผู้ถูกปราบจะอ้างขึ้นเป็นข้อต่อสู้ได้ ทั้งนี้แม้ในวงการของพระศาสนาก็เช่นเดียวกัน ถ้าสมณะมีปกติ รู้สึกตัวว่าเป็นสมณะ ปฏิบัติไปตามกฎหมาย ระเบียบ ธรรมวินัย ความเป็นนาบุญของชาวบ้าน ก็สมบูรณ์ การประพฤติเยี่ยงชาวบ้าน แต่ผิดระเบียบผิดวินัย ก็ไม่เกิดขึ้น พระศาสนาก็ไม่เสื่อม สังฆมณฑลก็ไม่เศร้าหมอง นี่เป็นผลของศีล คือความเป็นปกติ โบราณว่าสำเนียงสอภาษา จริยา สอสกุล หมายความว่าสำเนียงที่พูดออกมาบอกได้ว่า เป็นคนทางภาคไหน เป็นคนทางชาติใด มีกิริยามารยาทของบุคคลนั้นๆแสดงออกก็เป็นเครื่องส่องว่า มาจากตระกูลที่มีการอบรมสั่งสอนมาดีแล้ว หรือไม่ได้อบรมสั่งสอน ศีลเป็นมารยาททางสังคม อย่างสำคัญ เพราะผู้ที่มีศีล ย่อมเป็นคนที่มีระเบียบ มีความเรียบร้อย รู้กาลเทศะวางตัวให้เหมาะสม ศีล ในคำนี้หมายถึงมารยาทที่ดีงาม ควรแก่การสรรเสริญ ดอกมะลิมีกลิ่นหอมคนชอบใจ ให้บูชาพระก็ได้ บูชาศพก็ได้ บูชา เทพาอารักษ์ก็ได้ฉันใด คนที่มีศีล ก็ไม่เป็นที่รังเกียจของบัณฑิต ผู้ถือธรรม เป็นเหตุผลสำคัญฉะนั้น พระศีลวัตตเถระ ซึ่งเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งจึงได้กล่าวไว้ว่า อันมีมาใน คุตตนิกาย เถระคาถาว่าสีลังสัพพะ พลวะ มัคขัง สีลัง ปัทยมุตตมัง สีลังเศโถ อติวาโห เยนะวัติ ทิโสทิสัง แปลว่า ศีลเป็นธรรมชาติรวมกำลังอย่างเลิศ ศีลเป็นเสบียงอย่างสูง คือเป็นผู้ที่นำอย่างประเสริฐ ซึ่งเป็น เครื่องพาไปได้ทุกสารทิศ และแปลว่า สีลังสุเต มเหสักโข สีลังคันโทอนุตตโล สีลังวิเลปนะเศรษฐัง เยนะวัติ ทิโสทิสัง แปลว่าศีลเป็นสะพานอันแข็งแรง ศีล เป็นกลิ่นไม่มีกลิ่นอันยิ่งกว่า ศีลเป็นเครื่องสำอางอันประเสริฐซึ่งเป็นเหตุขจร ไปทุกทั่วสารทิศ ใจความตามพระเถระ ภาษิตนี้ว่า ศีลมีความเด่นทั้งหมด6ประการ เป็นที่รวบรวมกำลังใจ เป็นเสบียงเดินทาง เป็นผู้นำที่ดี เป็นสะพานที่มั่นคงถาวรได้มาตรฐาน มีกลิ่นหอมยิ่งกว่ากลิ่นใดๆบารมีมี เป็นเครื่องสำอางอย่างดีเยี่ยม ศีล มีความดีเด่นดังกล่าวมา ถ้าบุคคลใดรักษาศีล ทำให้เกิดขึ้นในตัว นั้น ว่ามีกำลังกายใจดี มีเสบียงเดินทาง เป็นผู้นำที่ดี มีสะพานที่มั่นคงถาวรสำหรับข้ามฟาก มีกลิ่นหอมยิ่งกว่ากลิ่นใดๆบรรดา มีเครื่องสำอาง ชั้นดีไว้ใช้เฉพาะฉะนั้น ควรที่ท่านทั้งหลาย จะพึงรักษาศีลห้า งดเว้นจากการเบียดเบียนเช่นการฆ่าขวัญกันและกัน งดเว้นจากการไม่ลักทรัพย์ขโมยของกันและกัน งดเว้นจากการไม่ประพฤติผิดในกาม งดเว้นไม่พูดโกหกหลอกลวงกัน งดเว้นไม่ดื่มสุราเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท บุคคล ที่รักษาแล้ว ย่อมอำนวยให้ได้ผลคือความสุข ดังใน เถระภาษิตที่ยกเป็นหัวข้อเทศนาว่า สีลังละเคยะเมธาวีเป็นต้น ความว่าผู้มีปัญญาเมื่อปรารถนาความสุขทั้งสาม ความสรรเสริญหนึ่งความได้ทรัพย์หนึ่งความบันเทิงในสวรรค์หนึ่ง ก็พึงรักษาศีล ดังวิสัชนามา ก็ประการฉนี้ ได้แสดงพระสัจธรรมเทศนา ก็สมควรแก่กาลเวลา จึงขอยุติหยุดลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังด้วยประการละจนี้